สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างต่ายนะครับจากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ช่างต่ายมารีวิวงานซ่อมจอ MacBook Pro โมเดล A2159 นะครับตัวนี้ อาการที่ลูกค้ามานะครับตัวนี้จะเป็นอาการหน้าจอลายนะครับอันนี้ผมทำการซ่อมโดยการเปลี่ยน ตัวแพรจอไปนะครับตัวนี้ ตัวแพรจอมันก็จะอยู่ ระหว่างช่วงตรงกลางจอนี้นะครับ2เส้น หลังจากที่ผมทำการเปลี่ยนแล้วตัวหน้าจอก็ไม่มีอาการจอลายแล้วนะครับกลับมาเป็นปกติแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมี MacBook นะครับแล้วมีอาการจอเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นจอแตกจอลายหรือจอมืดนะครับ ทางร้าน Smile IT Service นะครับมีบริการรับเปลี่ยนรับซ่อมนะครับ MacBook ทุกรุ่นเลย สามารถติดต่อสอบถามมาทางเพจร้าน Smile IT Service ได้นะครับวันนี้ครับช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ